ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาหาของกินของอร่อยนะครับกับถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับจะอยู่ ใกล้ๆกับวัดปราสาทนะครับเพื่อนๆจังหวัดนนทบุรีนะครับ เส้นถนนบางกรวยไทรน้อยเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นข้าวแกงระดับตำนานนะครับที่แกขายมายาวนานนะครับไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีนะครับเพื่อนๆในแต่ละวันนะครับอาหารนะครับจะทำออกมาประมาณยี่สิบอย่างได้นะครับเพื่อนๆ และรสชาตินะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาอาหารข้าวแกงรสชาติแบบดั้งเดิม original นะครับเพื่อนๆ ทานแล้วได้บรรยากาศแบบเก่าๆรสชาติแกงแบบเข้มข้นหอมเครื่องแกงนะครับเพื่อนๆแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้านป้ากูล ข้าวแกง รสชาติเด็ดนะครับเพื่อนๆ แต่ละเมนูนะครับมีความใส่ใจนะครับแล้วก็ทำมาอย่างพิถีพิถันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้รสชาติแบบเข้มข้น อร่อยแบบดั้งเดิมขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆ แกงที่เป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นของร้านป้ากูลเลยนะครับก็จะมีตัวแกงเขียวหวานเนื้อนะครับ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายแกงเทโพนะครับแกงเทโพนี่อย่างเด็ดอร่อยมากๆแล้วก็จะมีตัวพะแนงนะครับพะแนงหมูพะแนงไก่นะครับเพื่อนๆผัดมะระ หรือว่าจะเป็นมะระปลาดุกนะครับแกงมะระปลาดุกนี่อย่างอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ เช้าๆเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงนะครับเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับสำหรับราดข้าว แกงถุงก็ราคาสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านป้ากูนะครับก็จะขายกันตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเพื่อนๆไปจนถึงประมาณบ่ายๆนะครับ ไม่เกินบ่ายสองนะครับอาหารก็จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แข็งเปล่าพี่ สำหรับวันนี้นะครับเมนูที่สั่งมาจานแรกนะครับก็เป็นข้าวราดแกงเทโพนะครับ แกงเทโพเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเป็นเอกลักษณ์ของข้าวแกงไทยเลยก็ว่าได้นะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วก็เป็น ปลาช่อนแดดเดียวอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆปลาช่อนตัวนี้นะครับก็ ห้าสิบบาทนะครับปลาช่อนจะมีหลายราคานะครับแล้วแต่ขนาดนะครับมีสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับแกงเทโพหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมชอบทานผักบุ้งอยู่แล้วนะครับเลยทำให้ ยิ่งชอบแกงเทโพเลยนะครับคือแกงเทโพเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็คือเครื่องแกง มีความหอมนะครับแล้วก็แกงกับผักบุ้ง หมูสามชั้นนะครับ จานนี้ก็สี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับแกงเทโพนะครับสมัยก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้ปลาเทโพนะครับเพื่อนๆ ปลาเทโพแดดเดียวนะครับตากจน แห้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอามาแกงมันจะได้ความหอม ความอร่อยมากๆนะครับแต่เนื่องจากปัจจุบันนะครับปลาเทโพ มีราคาค่อนข้างแพงและหายากนะครับเพื่อนๆ ก็เลยเอาหมูสามชั้นใส่เข้าแทนนะครับและ เด็กสมัยใหม่นะครับเขาก็ไม่นิยมทานนะครับปลาเทโพนะครับ กินหมูสามชั้นง่ายกว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็มาทานกับตัวปลาเค็ม ก็อร่อยได้อรรถรสไปอีกหนึ่งแบบนะครับเพื่อนๆปลาเค็มนะครับก็ทอดได้สุกกำลังดีเลยนะครับ ปลาเค็มเนี่ยถ้าทอด นานเกินไปมันก็จะกรอบมันก็จะผงมันไม่ได้รสชาติของปลาเค็มนะครับ อันนี้เขาทอดมาได้สุกกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆข้างนอกกรอบๆนะครับส่วนเนื้อนะครับยังฟูๆยังหอมๆอร่อยอยู่เลยนะครับเพื่อนๆทานกับแกงเทโพนะครับที่ผักบุ้งนะครับมีความฉ่ำ และเครื่องแกงหอมๆนะครับเพื่อนๆ โคตรฟินนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับปลาช่อนของแกทอดนะครับข้างนอกกรอบนะครับริ้วก้างเงี้ยอย่างเด็ด ตัวก้างกับตัวคีบเนี่ยนะครับอย่างอร่อยเลยนะครับสำหรับปลาเค็มนะครับเพื่อนๆนั่งทานไปนะครับคนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนเช้ากับตอนเที่ยงเนี่ยอย่างพีคเลยนะครับสำหรับร้าน ข้าวแกงป้ากูลนะครับคนแน่นมากๆคือแกขายราคาไม่แพงนะครับแล้วก็รสชาติแกงของแกเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวของร้านแกเลยนะครับคือ เครื่องแกงนะครับแกหอมมากๆแล้วก็ตัวเครื่องแกงตัวกะทิ แกใช้กะทิแบบกะทิแท้ๆนะครับสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ชอบไปใช้กะทิกล่องนะครับมันไม่หอมมันไม่มัน เหมือนกับกะทิสดนะครับเพื่อนๆมันจะได้อรรถรสได้ความหอมความมันความอร่อยกว่านะครับ กะทินะครับจริงๆมันจะเลือกคั้นได้นะครับทั้งหัวทั้งหาง หรือว่าจะผสมนะครับเพื่อนๆทั้งหัวทั้งหางเนี่ยคือมาผสมเป็นน้ำเดียวกันเลย บอกร้านกะทิแกได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนมากร้านอย่างเงี้ยเขาจะแยกหัวแยกหางนะครับเพื่อนๆเพื่อทำให้สะดวก ในการแกงนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับคนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับสั่งมาอีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆของอร่อยนะครับมันต้องมีต่ออยู่แล้วนะครับ สำหรับจานนี้นะครับสองอย่างสี่สิบห้าบาท เป็นหูหมูนะครับหัวหมูนะครับเพื่อนๆยำ ยำหัวหมู กับปลาดุกผัดพริกแกง นี่ครับสีมะเขือสวยๆเลยนะครับแล้วก็เปื่อยๆนุ่มๆเลย สี่สิบห้าบาทนะครับสองอย่าง สั่งเป็นกับก็สี่สิบบาทนะครับข้าวจานละห้าบาท รสชาติได้รสชาติแบบดั้งเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่โหยหาข้าวแกงรสชาติแบบต้นตำรับ รสชาติแบบชาวบ้าน จัดจ้านนะครับแนะนำร้านป้ากูลเลยนะครับร้านป้ากูลนะครับเป็นร้านเล็กๆแต่ความอร่อยเนี่ยเข้มข้นนะครับ และราคานะครับเบาๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ปลาดุกผัดได้สุกกำลังดีนะครับเนื้อเด้งๆ เครื่องแกงเข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเนื้อเด้งมากๆ ปลาดุกนะครับถ้าผัดนานจนเกินไปนะครับสุกเกินไปเนื้อมันจะแข็งกระด้างนะดูเนื้อแกผัดมานะครับ กำลังดีนะครับเนื้อเด้งๆ แล้วหูหมูนะครับเพื่อนๆหืมกรึบกรึบกับกับและรสชาติยำนะครับแบบดั้งเดิม original สุดจัด เป็นร้านข้าวแกงที่มีความครบเครื่องมีความอร่อยนะครับเพื่อนๆแบบดั้งเดิมโบราณขนาดแท้ พวกเมนูทอดก็มีหลายอย่างนะครับทั้งปลาเค็มเนี่ยปลาเค็มมีทั้งปลาช่อนบางวันนะครับมีปลาตัวเล็กเป็นปลาซิวปลาสร้อยนั่นแหละครับของโปรดผมเลยนะครับมันทั้งกรอบทั้งอร่อยนะครับและมีความมัน กินกับแกงเขียวหวานปลากายนะครับวันนี้ไม่ได้ทำนะครับเขาจะเวียนทำอาหารนะครับเพื่อนๆเป็น เขียวหวานลูกชิ้นปลากายเขียวหวานเนื้อ แกงแดงก็จะมีแกงฟักทองแกงหน่อไม้ เนี่ยครับบางคนซื้อทีสี่ห้าร้อย แล้วคนแน่น ทุกเช้านะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้ร้านป้ากูล ร้านนี้จะอยู่ ตรงวัด ปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับบนเส้นถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ สามารถปักหมุดมาที่วัดปราสาทเลยนะครับพอวิ่งมาใกล้ถึงวัดปราสาทเนี่ยจะเห็นร้านแกเลย แล้วสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนำมานำมาเสนอนะครับฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นกับคลิปนี้นะครับและก็ร้านข้าวแกงป้ากูนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ